หมายที่3แล้วครับมื้อนี้ ไปทางไหนก็น้ำขุ่นครับฝนตก2-3มื้อ ก็สิมาขึ้นหางที่ตีไว้ได้ปีกายนี่แหละครับ หางน้อยๆหางนี้ครับ ตีไว้ได้ปีกายนี่ครับ มันก็มาหอดครับ เลาะออมทิพออมแดนมาจนบ่ายแล้วครับบ่าย 2แล้วครับ บ่เคยได้ยิงครับหางนี่ตีไว้ก็ได้ เดี๋ยวมื้อนี้บ่มีหม่องไปก็สิมารอเบิ่งครับว่าสิได้ยิงบ่ได้ยิง จังไดก็ไปเบิ่งกันแล้วครับทั้งๆหมดนะครับสิขึ้นได้บ่ครับมันสิหักก่อนบ่นี่ มันสิพาหักบ่นี่ครับ <laughs> หางนิดหน่อยนึงครับ ครับไปพอกันทั้งๆหมดแล้วครับผม ที่ขึ้นมากก็พอเลยครับพี่น้องเลย ใส่เลยครับบัดนี้ โดนครับโดน บัดนี้ครับใส่ปอก ใส่ประมาณครึ่งโลนะครับ ใส่ประมาณครึ่งโลหรือ1โลนี่แหละครับหอดบน1โลประมาณครึ่งโลครับ หมุนติ้วอยู่พุ่นโอ้ติดหญ้า โอ้ติดหญ้าทำบัน น้ำก็บ่ลึกแต่ว่าติดหญ้าครับ เอาจังไดบาดนี้ดึงก่อนโอ้หลุดแล้วมั้ง แนวนี้ โอ้ยังอยู่บ่วะ บางทีต้องสาวเลยครับ โอ้ดินดินดิน ติดหลัง โอ้ลูกดอกติดดินอีกบาดนี้ ดึงอย่างเดียวครับพี่น้อง ดึงอย่างเดียวแล้วครับบาดนี้ <laughs> โอ้ ห่างหน่อย <laughs> หายาก ติดหลัง ติดหลังติดหลัง ลูกดอกก็ติดเพราะลูกดอกโอ้ยตายแล้ว นั่งก็นั่งยากๆห่างก็ห่างก็เก้านิดหน่อยย่านมันหักสนดอก ปีไว้แต่ปีกายนี่พุ่น สวยงามอยู่ครับสวยงามอยู่พอได้ อ้างอยู่ครับมื้อนี้ พอได้อ้างหมูอยู่ครับ <laughs> พอมีแนวอ้างอยู่ครับมื้อนี้ ว่าจีแฮวแล้วครับง่ายหลายไม้แล้ว เอาโห พอได้เยอะครับ เกือบโลเลยครับ เข้าติมหลังเลยครับ กลางเป่าเป๊ะ สวยงามมากครับ ครับ ขอเวลาปลดปลาจะเข้าครับจังเบิงต่อครับเทียนมัน แล้วไม้นี่ผมก็ได้ยิงตัวแรกครับเฮ็ดหางไว้ตั้งแต่ปีกายนี่ <laughs> ตัวนี้ตัวแรกครับที่ได้ยิง นะครับเบิ่งต่อครับถ้าลุ้นกันต่อว่าสิมีอีกว่าสักตัวบ่ คือสิเบิดมันซ้ำนี่เนาะครับมื้อนี้ แต้มเดียวครับ <laughs> เกือบแห้วครับ แต่ว่าได้ต้มแรงอยู่ครับผม ไม้น้ำมันคุ้นครับมื้อนี้ฝนตกเป็น 2-3 มื้อหั่น คุ้นแล้วล่มอีกต่างหากครับมื้อนี้ล่มเบิดมื้อแต่ว่าแดดดีอยู่ครับแต่หาล่ม คลื่นหลายครับ ยังดีอยู่ที่บ่แห้วครับขึ้นไม้ถือจบเกียร์ครับ ขึ้น 3 บอน 4 บอนก็บ่เห็นปลาครับน้ำมันขุ่นผมก็เลยลง เสี่ยงไปหมายห่างกันนะว่าเทียพ่อปลากันโอ้ ดวงภาพไปเลยครับมื้อนี้ ถือว่าโชคดีอยู่ครับบ่แหวครับ ก็รอติดตามผลงานในคลิปต่อไปนะครับผม อาจจะมีไงบ้างน้อยบ้างนะครับเนาะอาจจะมีได้บ่ได้ ปะปนกันไป ของในน้ำมันบ่แน่นอนเสมอไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คือสิฝากไว้ซ้ำนี้แล้วครับผม ก็แล้วแรงแล้วครับผมกลับบ้านแล้วครับบัดนี้ 4 โมงแรงแล้วครับ สวัสดีครับ